สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนกันเรื่องปริมาตรของ กรวยหน้า 184 กันนะครับ จงหาปริมาตรของกรวยที่มีรัศมียาว 3 เซนติเมตรและสูง 7 เซนติเมตร เริ่มต้นเลยก็คือวาด รูป ทรงกรวย ฐานเป็นวงกลมนะครับ แต่อาจจะดูเหมือน วงรี เวลาวาดเป็นวงรีมันจะดูสวยกว่าถ้าวาดเป็นวงกลม อย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยสวย ถ้าวาดฐานวงกลมเลยอ่ะ เนี่ยไม่ค่อยสวยเวลาเราวาดเป็นวงรีนะครับ ซึ่งมีรัศมี ยาว 3 และสูง 7 เซนติเมตรสูงตรงนี้ 7 สูตรของปริมาตร กรวย สูตรคือเศษ1ส่วน3คูณ พื้นที่ฐาน คูณสูง พื้นที่ฐานของทรงกรวยก็คือ พื้นที่ผิววงกลม คือตัวนี้ พื้นที่ฐานของ ทรงกรวยก็คือพื้นที่ผิวของวงกลม พื้นที่ผิววงกลม พาย r กำลังสองคูณสูงก็คือ h สูงตรง1ส่วน3พายให้เป็นโจทย์กำหนดเป็น22ส่วน7รัศมี r คือ3คูณ3คูณ7ตรงนี้แม่7 7ตัดทอนได้3ตัด3เพราะฉะนั้นก็เหลือ22คูณ3ได้เป็น66ปริมาตรหน่วยเป็นลูกบาศก์ เซนติเมตร ข้อที่ 1.1 เรียบร้อย ไปข้อที่ 1.2 จงหาปริมาตร อันนี้ก็เหมือนเดิมวาดภาพก่อน ตามวาดภาพให้ตรงหน่อย รัศมี 5 สูง 14 สูตรของปริมาตรเท่ากับเศษ1ส่วน3พาย r กำลังสองคูณกับความสูง โจทย์ถามหาปริมาตร1ส่วน3พาย โจทย์กำหนดให้22ส่วน7รัศมีคูณ5คูณ5สูงเป็น14แม่3ตัดทอนได้ไหมไม่ได้ก็แม่7 7 1 7 7 2 14ก็จะได้ว่าปริมาตรเท่ากับ22คูณ5เป็น110คูณ5เป็น510ส่วน3 อันนี้ร้อย มี2อยู่ด้วย ก็คูณ2 22คูณ5 110 550 550คูณ2 1110ส่วน3ปริมาตรหน่วยเป็นลูกบาศก์ เซนติเมตร ข้อ 1.2 ผ่าน ข้อ 1.3 โจทย์ให้รัศมีให้สูง เหมือนเดิม 1.3 ทำเหมือนเดิมจงหาปริมาตร 1.4 ให้รัศมีให้สูงเหมือนเดิม ไปข้อ 2 ดีกว่า จงหาส่วนสูงของกรวย ซึ่งมีรัศมีของฐานยาว 30 และมีปริมาตร 180 ลูกบาศก์นิ้ว รัศมีฐานยาว 30 อันนี้วาดกลมๆหน่อยไม่ค่อย กลมเท่าไหร่ ตรงนี้ 30 และปริมาตร เท่ากับ 180โจทย์ปริมาตรเท่ากับ1/3คูณพายพื้นที่ฐานคือพาย r กำลัง2คูณกับสูงตรง โจทย์ให้มาเป็น 180 เท่ากับ1/3 1/3พาย22ส่วน7 r กำลัง2คูณ30คูณ30คูณสูงตรง สูงตรงคือตรงนี้ h ไม่รู้เพราะว่าโจทย์ถามหา จงหาส่วนสูง มีตัวไหนที่ตัดทอนได้บ้างแม่3 3 1 3 30เป็น30ทีนี้แม่7แม่7ตัดใครไม่ได้เลย เราเข้า180 7ตัวนี้ หารอยู่เอามาคูณ22คูณอยู่เอามาหาร10ย้ายมาหารย้ายมาหาร ก็เป็น180คูณ7หารด้วย22คูณ10คูณ30ตรงนี้ลืมคูณสูงคือ h จะเหลือ h ตัวหนึ่ง ตัวที่ตัดทอนได้เอาแม่0ตัด0ก่อนนะ แม่3ตัด18 3 1 3 3 6 18ก็จะได้ข้างบนเป็น7 7 6 42 ได้เป็น 42 ส่วน 220 เท่ากับ h ก็จะมี ตัดได้นิดหน่อย ก็ แม่ 2 ตัด 21 ส่วนด้วย 110 ก็เพราะฉะนั้น ความสูง ยาว 21 ส่วน 110 หน่วยเป็นนิ้ว ก็ข้อนี้เลขอาจจะไม่ค่อยสวย ถ้าอยาก ให้สวยเนี่ยปริมาตรควรจะให้เป็น 180 พาย ถ้าให้เป็น 180 พายเนี่ย สมมุติว่าเป็น 180 พายก็จะตัดพาย เลขก็ จะสวยกว่านี้นะครับ ไป ตอนที่ 2 บ้าง เป็นปริมาตรระดับกลาง จงหารัศมีของฐานกรวย ซึ่งมีปริมาตรแบบข้อนี้เลย หารัศมีที่มีปริมาตรเป็น 176 พาย และสูง 11 เซนติเมตร สูง 11 ตรงนี้ 11 จงหารัศมีก็คือหาค่า r โจทย์กำหนดปริมาตรมาให้ ปริมาตรเท่ากับ1ส่วน3พื้นที่ฐาน คือพาย r กำลัง2คูณกับ h แทนค่า 176 พาย เท่ากับ1ส่วน3พาย r กำลัง2คือ r คูณ r r กำลัง2คูณ h โจทย์กำหนดแล้วเป็น 11 ตรงนี้ค่าพายย้ายมาหารกันมันก็คือตัดกัน 3 อันนี้หารอยู่ย้ายไปคูณ 11 คูณอยู่ ย้ายมาหาร จะได้เป็น 176 คูณ 3 หารด้วย 11 เท่ากับ r ยกกำลัง2แม่ 11 ตัด 11 1 11 11 ไปลบเหลือ 6 11 6 66 ได้ 16 คูณ 3 16 3 48 เท่ากับ r กำลัง2อะไรนะคูณกัน 2 ครั้ง ได้ 48 7 7 49ก็เกิน 6 6 36ก็เกินไม่มีเพราะฉะนั้น รัศมีก็คือ square root 48โอเคโจทย์ถามหารัศมีพอดี เพราะฉะนั้น รัศมี ยาว root 48หน่วยเป็นเซนติเมตร เรียบร้อยข้อ 3.1 ต่อไป 3.2 ก็คล้ายกับ 3.1 ทำให้ดูหน่อย วาดรูปก่อน รัศมีให้สูงเป็น 9 สูง 9 ถามโจทย์ถามหาจงหารัศมี ให้ปริมาตรมา v ปริมาตรเท่ากับ1ส่วน3พื้นที่ฐานพาย r กำลังสองคูณสูง แทนค่าปริมาตร126พาย1ส่วน3พาย r กำลังสองคูณกับสูง โจทย์กำหนดให้เป็น9แม่3ตัด3 3 9พายตัดพาย โอเคสวยงามเฉลือ126 3 3ตัวนี้คูณ ย้ายมาหาร3เท่ากับ r ยกกำลังสอง 3 1 3 3 4 12ได้42 r ยกกำลังสองเท่ากับ42เลขที่คูณกัน2ครั้งได้42ก็ไม่มีก็เป็น square root 42เพราะฉะนั้น รัศมี ยาว square root 42หน่วยเป็น เซนติเมตร ข้อ 3.2 ผ่านไปข้อ 3.3 เอา 3.3 เหมือนเดิมอ่ะลองทำเอง ก็คือปริมาตรเป็น125สูง125พายสูงคือ5เซนติเมตร 3.3 ผ่าน 3.4 ก็หารัศมีเหมือนเดิม ให้ปริมาตรกับความสูง ไป ข้อ 4 จงหาปริมาตรของ กรวยที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางข้อนี้มาแปลก ให้เส้นผ่านศูนย์กลางและสูงเอียง เส้นผ่านศูนย์กลาง วาดรูปหน่อย อันนี้วงกลมวงกลมแต่เวลาวาดก็วาดเป็นวงรีนิดๆ โจทย์กำหนดเส้นผ่านศูนย์กลางมา ขอลากตรงๆนิดนึง เส้นผ่านศูนย์กลาง 10 แต่ว่าเส้นผ่านศูนย์กลางคือ 10 ครึ่งหนึ่งคือรัศมี เส้นสีแดงนี้ก็คือ 5 โจทย์บอกอะไรมาอีก สูงเอียงยาว 13 ตรงนี้ตั้งฉาก สูงเอียงคือเส้นนี้ 13 หาสูงตรงก่อน 5 อะไรนะ แล้วก็ 13 5 12 13อันนี้รู้อัตโนมัติเลยว่า h เท่ากับ 12 จงหาปริมาตร v เท่ากับ 1 ส่วน 3 พื้นที่ฐานพาย r กำลัง 2 คูณสูง ปริมาตรของเราเท่ากับ 1 ส่วน 3 พายคือ 22 ส่วน 7 รัศมีคือ 5 คูณ 5 สูงจากพีทาโกรัส 12 แม่ 3 ตัด 3 1 3 3 4 12 ปริมาตรของเราแม่ 7 ตัดไม่ได้ ถ้าตัดไม่ได้เราก็คูณต่อเนื่อง 22 คูณ 5 คูณ 5 คูณ 4 ได้ 2,200 ส่วนด้วย 7 ถ้าเราอยากหาร 7 สมมุติถ้าคิดเลขก็จะได้เป็น 314.29 ลูกบาศก์เซนติเมตร โอเคนะครับ จบข้อที่ 4 มาข้อที่ 5 ข้อสุดท้าย จงหาความยาวของเส้นรอบรูป ของฐานกรวยที่มีปริมาตร 108 พาย และสูง 9 นิ้ว วาดรูปก่อน ปริมาตร 108 พาย และสูงตรงนี้ สูงมา 9 นิ้ว ก่อนจะหาปริมาตรต้องหารัศมีก่อน ปริมาตรเท่ากับ 1 ส่วน 3 พาย r กำลัง 2 h ก็ปริมาตรรู้อยู่แล้วไม่ต้องหา ปริมาตรเท่ากับ 1 ส่วน 3 พาย r กำลัง 2 h v ของเราโจทย์บอกมาเป็น 108 108 พาย 1 ส่วน 3 พาย r ไม่รู้ r กำลัง 2 h ความสูงโจทย์ให้มาเป็น 9 พายตัดพาย 3 1 3 3 3 9 จะเป็น108ส่วนด้วย3คูณ u ย้ายมาหาร เท่ากับ r ยกกำลัง2แม่3ตัด3 3 9เหลือ1 3 6 18 r ยกกำลัง2เท่ากับ36เลขที่คูณกัน2ครั้งได้36ก็คือ6 6รัศมีเป็น6แต่โจทย์ไม่ได้ถามหารัศมีโจทย์ถามหาความยาวของเส้นรอบรูป ซึ่งเส้นรอบรูปตัวนี้มันก็คือวงกลม ฐานเป็นวงกลม สูตรพื้นที่วงกลม พื้นที่วงกลม ไม่ใช่พื้นที่วงกลม โจทย์ถามหาเส้นรอบรูป เส้นรอบรูปวงกลม เส้นรอบรูป เส้นรอบรูปของกรวยก็คือรูปวงกลม2พาย r ถ้าพาย r กำลัง2เป็นพื้นที่2พาย22ส่วน7 r รัศมีที่เราหามาก็คือ6เท่ากับ แม่7ตัดไม่ได้ก็เอา2คูณ22ได้44 44คูณ6ได้เป็น264ส่วนด้วย7อันนี้เลขไม่เยอะเราก็หารหน่อย ได้เป็น 37.71 เส้นรอบรูปอันนี้หน่วยเป็นนิ้ว โอเค จบแล้วนะครับในอันนี้ก็คืออยู่ในหน้าที่184เรื่องปริมาตรของกรวยนะครับขอบคุณครับ